แต่วันนี้ก็มาพร้อมกับรถคันใหม่นะครับ เป็น RoadGlide Special นะครับ สองพันยี่สิบ สวัสดีครับ วันนี้ผมห่างหายไปนานเลย พอดีมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะ แต่วันนี้ก็มาพร้อมกับรถคันใหม่นะครับ เป็น RoadGlide Special นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ มีรถมาแล้วหนึ่งคันนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นสเปคประกอบไทยนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic นะครับ โดยรวมรถก็สวยเลยครับ คันนี้นะฮะ รถนะครับวิ่งมานะครับ แปดพัน นะครับ กับ สามสิบ โลนะครับ แปดพัน กับ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ รถวิ่งมานะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับ จะพาไปลอง test หน่อยนะว่ารถเนี่ยมันขี่ดีไหมนะครับ มันเป็นยังไงนะครับสำหรับ RoadGlide สองพันยี่สิบ Special คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตามผมมาเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็อัตราเร่งใช้ได้เลยนะครับ ยอดเลยนะฮะคันนี้นะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งร้อยสิบสี่ คิวบิกการพลิกรถพลิกอะไรก็ง่ายไปหมดเลยนะครับสำหรับ RoadGlide คันนี้นะฮะสำหรับอัตราเร่งรถนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เราสังเกตความเร็วนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็เป็น RoadGlide นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบสี่ คิวบิกนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็เดิมๆนะครับ ท่อยังไม่มีกรองยังไม่มีนะครับ แต่ว่าอัตราเร่งโดยรวมใช้ได้นะครับ รถขี่ดีมากนะครับ นะครับ มากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับ คอสะพานข้างหน้านะ เดี๋ยวเราลองโดดกันหน่อยดีกว่านะครับ โหถือว่านิ่มมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าโค้งกันหน่อย พลิกรถง่ายมากนะครับ ถือว่าเข้าโค้งง่ายมากเลยนะครับรถ เดี๋ยวเราลองกลับรถแล้วก็ ไปลองเล่นโค้งกันหน่อยดีกว่านะครับ เพลงดังไปหน่อยนะครับ เราลดเสียงหน่อย เดี๋ยวข้างหน้านะครับ จะมีโค้งให้เราเล่น เดี๋ยวเราลองเล่นโค้งกันหน่อยดีกว่า ไปดูอาการของรถหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ เข้าโค้งง่ายมากนะครับ รถเข้าโค้งง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราลองโค้งหน้ากันหน่อยดีกว่านะครับ อาจจะเข้าได้ไม่เต็มที่นะครับ พอดีผมเกร็งหัวนิดนึง เพราะว่าเราต้องให้ท่านผู้ชมเห็นทางด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในการเข้าโค้งนะฮะ ถือว่านิ่งเลย เข้าโค้งง่ายมากนะครับ พลิกรถง่ายๆนะครับ ไม่ ไม่เสียใจเลยนะครับ ถ้าซื้อรถคันนี้ คุ้มครับ ขี่ดีครับ รถไกด์ปีใหม่ๆนี่ขี่ดีมากครับ ก็ถือว่ารถขี่ดีนะครับ โดยรวมโอเคเลยนะครับสำหรับรถไกด์คันนี้ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ราคานะครับก็เปิดอยู่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับรถไกด์ Special สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราวนกลับร้านกันหน่อยดีกว่านะครับ ได้ระยะและสิบโล นะฮะเราวนกลับร้านหน่อย ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเครื่องเสียงนะครับว่าจะขี่ไปแล้วไม่ได้ยินคุณลองฟังเสียงในคลิปนะครับ เต็มๆครับได้ยินนะครับเสียงลำโพงเสียงเพลงนะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับ ต่อบลูทูธง่ายมากนะครับเป็นจอทัชสกรีนแล้วนะครับปี สองพันสิบเก้า ขึ้น สองพันยี่สิบ จะเป็นจอทัชสกรีนแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เล่นง่ายครับเป็นจอทัชสกรีนตัวใหม่ดูสวยนะครับ ก็สำหรับท่านที่มาจากกรุงเทพนะครับก็ดูเส้นทางนะครับ อันนี้เป็นเส้นจากปตทนะครับปตท ขาเข้าสุพรรณนะครับ ลองดูนะครับว่าเส้นทางที่มาในในคลิปนะครับจากปตทมาร้านผมก็นี่เลย นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราถึงร้านแล้วนะครับถึงร้านแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลยดีกว่านะครับ อ่าก็เดี๋ยวผมขอถอดหมวกก่อนนะครับครับก็สำหรับรถไกด์คันนี้นะครับเราก็ได้กลับมาจากลองขี่แล้ว โดยรวมนะครับก็ถือว่าขี่โอเคนะครับ balance รถนะครับ ซี จี รถถือว่าเบามาก นะ การเข้าโค้งการพลิกรถ ทำให้เห็นได้หลายๆอย่างว่ารถมันขี่ดีมากขี่ง่ายมากนะครับสำหรับรถไกด์คันนี้ ก็เป็นรถไกด์นะครับ Special สองพันยี่สิบนะครับเป็นรถประกอบไทยนะครับเป็นรถประกอบไทยเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบสี่ cubic นะครับ เป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบสี่ cubic เป็นเครื่อง Milwaukee แปด นะครับไม่ใช่ Twin Cam คันนี้เป็น Milwaukee แปด เป็นตัวใหม่ละสองพันยี่สิบนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับผมขอเสนอราคาในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท นะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับถูกมากสำหรับรถไกด์ยี่สิบคันนี้นะครับ รถ ไม่ถึงปีเลยนะครับคันนี้ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถมือสองนะ แต่เรามีโปรโมชั่นมาให้ท่านนี่สาวว่าสำหรับสาวก RoadGlide นี่นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ ไม่โดน แวต นะครับ เป็นโปรโมชั่นจากเรานะครับ ไม่โดน แวต นะฮะ แล้วก็ดอกก็ สามจุดเก้าสี่ บาทเท่าเดิม แต่ว่าไม่โดน แวต นะครับ สำหรับรถคันนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรมาหาเซลล์ CFM ได้เลยนะ ก็ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ ห้าเก้าสาม สอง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  อันนี้เบอร์ผมเองอาร์ตี้นะครับ เบอร์ที่สองก็ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งสามเจ็ด ห้าห้าสี่ห้า นะครับ อันนี้เจ๊ติ๋มนะครับ เจ๊ติ๋ม ก็ ผมไม่ได้ทำคลิปนาน ห่างหายไปนานนะครับ ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วย นะ ก็สำหรับคลิปหน้า ถ้าผมมีอะไรมาดีๆมา หรือว่ามีอะไร มีรถ หรือมีใครจะมาที่ร้านเรา เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ก็ ผมฝาก RoadGlide คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเซลล์มาได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ